เอ่อก็ไม่ไม่ค่อยมีไม่มีอะไรหรอกนะ เขาแค่เล่นมุกกันเฉยๆนะ เขาแค่เขาแค่เล่นมุกเฉยๆนะ
計算は完璧。落ち着いていこう。
移動するわよ。
ここまでは計算通り。
การ skill โคตรโหดอะ
必ず遂行しなきゃ。
はあ。
เอ่อ การ skill โคตรโหดอะ
超無敵と絡まる。出撃。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยูกะยืนยูกะยืน
単なる計算結果に過ぎないわ。
ยูกะยืนยูกะยืนยูกะยืนไปยืนไหวไหมยืนไปก่อนนะยืนไป
まだ終わらないわよ。
ยืนยืน
私の計算は完璧よ。
主砲。
ยืนไว้ยืนไว้ ยืนไว้
攻撃。
ยืนไว้ยืนไว้ ยืนไว้ก่อนยืนไว้
まだ終わらないわよ。
ยืนไว้
私の計算は
ยืนไว้
主砲発射。
完璧よ。
ยืนไว้ก่อน
はいはい、行きますよ。
痛い。
ยืนไว้ยืนไว้
まだ終わらないわよ。わ
ยืนไว้ ยืนยูกะยูกะยืนไว้ ยูกะยืนไว้
主砲発射。
โอ้โห ยืนทั้งวันก็ไม่ไหวเอ้าเซบากิเอ้าเซบากิไปแล้วเอ้าเซบากิฝั่งเขาไปแล้ว
単なる計算結果に過ぎない。私の計算は完璧よ。
เอ้า อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โห ยูกะยืนไหวคนเดียวโอ้โห ยู
数学は真実に導く。私たちの勝ちよ。
โอ้ เดี๋ยวดูสิ โอ้โห เอายูกะเอายูกะมายืนแล้วอิโรฮะขึ้นหลังโอ้โห เท่มาก ยูกะยูกะ โอ้ยูกะ เท่มากเลยลูก อิโรฮะก็ยิงโคตรแรงเลย อิโรฮะก็ยิงโคตรแรงเลย